อุ้ยพอจังเลยพอจังเลย
เพลงนี้ขอมอบให้กับแม่ชีวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ทุกท่านครับ จำเนื้อได้หรอ เขาบอกด้วยนะ
ช่วยกันช่วยกันครับครับ
เห็น ไรรถโท แปดร้อยกิโลมุ่งหน้า หอบความเจ็บมา รักษา ใกล้ป่าสิรินธร มีที่พักกายพักใจ บนภูเขาอ่อน กราบหลวงตาอ่อนคืนนี้นอนที่ สูง วางใจเมา บนเศร้าให้หลวงตาสวด เป่ารอยช้ำปวด น้ำรวดที่เขาลากจูง สนิมความรักสลัดไว้จากสาวเมืองกรุง กลับบ้านหินสูงพยุงกายขอบให้ระฆัง หลวงตาจ้าลูกมาขอความอบอุ่น ช่วยแผ่ใบบุญ ให้ใจหลุดจากหลง ผิดหวังคราวนี้โชคดีหลวงตาสอนสั่ง เลิกคบความหวัง รับรองผิดหวังไม่มี ฟังเสียงเพลงพิน บ่อน้ำพระอินทร์วัดป่า ก้มกราบครูบา น้ำตาไหลเตือนศักดิ์ศรี นับจากนี้ไป ทุกลมหายใจที่มี บอกกับนารี ใจพี่อยู่ที่หลวง ตา ขอบคุณป้าละม่อมเดินทางมาจากมหาชัย ที่นำรางวัลมาให้ ขอบคุณป้าเกี้ยง เมื่อวานนี้ให้ไวน์ลูกศิษย์หลวงตาสินทรัพย์มาหนึ่งขวดหกเดือนแล้วยังกินไม่หมด สาเหตุเพราะว่าเปิดจุกไม่เป็นครับ หลวงตาจ้ ลูกมาขอความอบอุ่น ช่วยแผ่ใบบุญ ให้ใจ หลุดจากกรงขัง ผิดหวังคราวนี้โชคดีหลวงตาสองสั่ง เลิกสมความหวัง รับรองผิดหวังไม่มี ฟังเสียงเพลงพิณ บ่อน้ำพระอินทร์วัดป่า ผมกราบครูบา น้ำตาไหลเปื้อนศักดิ์ศรี นับจากนี้ไป ทุกลมหายใจที่มี บอกกับนารี ใจพี่อยู่ที่ อานาปานสติ
กูกำลังกดไลค์อยู่
รอไม่ได้ ครั้งแรกที่ผมร้องเพลงนี้ ร้องไม่ได้ ท่านผู้รักษาท่านเป็นคนแต่งให้ผม ท่านเป็นหัวหน้าศาลอุทธรณ์ อยู่ที่ศาลนะฮะที่ในกรุงเทพ ท่านก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงตาเหมือนกัน เพราะว่า ท่านรักษาคนนี้เป็นคนที่ทำให้ผมได้รู้จักหลวงตาสินทรัพย์ จริงๆหลวงตาเนี่ยดังอยู่ใน TikTok อยู่แล้วแหละแต่นี่ผมอายุมากไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ก็ ท่านรักษาแต่งเพลงนี้ก็เอามาให้ผมร้องกับเอกชัยศรีวิชัยคนละเพลง ผมก็รับปากว่าจะร้องให้เพราะว่า เนื้อทำนองมันโดนมันโดนแล้วก็สามารถจะบรรเทาโรคเสียงผมได้ เขาบอกว่าดีมากถ้าเกิดพี่ศรีร้องเพลงนี้ถวายให้กับหลวงตาพี่ศรีก็จะมีวาสนานะได้มีบุญนะ จะได้ร้องเพลงถวายกับหลวงตาสินทรัพย์ผมก็บอกสินทรัพย์ไหนอะ พระสิ้นคิดไงผมก็ สิ้นคิดไหนอะ ที่พูดถึงพญานาคอ๋อ ผมก็อ๋อเลยพูดถึงพญานาคผมก็อ๋อเลยผมก็ดูคลิปมันผ่านมาอย่างเงี้ย แล้วหลวงตาก็บอกว่า บอกท่านรักษาบอกว่า มึงรู้จักไอ้ศรีเหรอ ท่านท่านภาษาบอกว่ารู้จักกันครับสนิทกัน มึงไปเรียกไอ้ศรีมาหากูหน่อย กูรู้ว่าในใจน่ะ มันมีอะไรอย่างหนึ่ง ที่อยู่ในใจมัน ไม่รู้ว่ามันทุกข์เรื่องอะไร พอท่านรักษาโทรหาผมน้ำตาผมไหล ผมคิดว่าพระองค์นี้รู้ยังไงว่า ผมมีอะไรในใจอย่างหนึ่ง แล้วก็ขับรถมาหาหลวงตา ก่อนที่จะทำหาหลวงตาก็ร้องเพลงเข้าห้องอัดร้องไม่ได้อาจารย์ มันออกมาเองแบบ หลวงตาไอผม มันออกมาเองนะไม่ได้ไม่ได้ตอแหลไม่ใช่ว่าเสแสร้งมันออกมาเองโดยธรรมชาติของมัน หลังจากที่ร้องเพลงเสร็จขับรถมาหาหลวงตาเสร็จ ขวดเบียร์ยังตั้งอยู่ในรถครึ่งหนึ่งอาจารย์เชื่อไหม ช่วงนั้นผมเมากินเหล้าทุกวัน กินทุกวัน เล่นการพนันด้วย เสพเมถุนด้วย เพราะเหล้านี่แหละพาให้เราไปผิดมีแต่กามมีแต่กาม หลวงตาก็ขึ้นไปกราบหลวงตากินเหล้ายังมีอยู่เลย หลวงตาก็ไม่ว่าอะไร หลวงตาพูดอยู่คำ มึงอยู่กับกู รู้ว่ามึงลำบาก มาอยู่กับกูผมก็กราบ เท้าท่านแล้วก็ พูดออกมาว่าผมขอเป็นลูกเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาแล้วกัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา วันที่หนึ่งตุลาจนถึงวันนี้ก็ประมาณห้าหกเดือนแล้วแหละ ผมหยุดเหล้าโดยปริยาย การพนันผมก็ไม่เล่น กามราคะผมก็เบาบาง ผมเห็นผู้หญิงที่มากราบหลวงตาเหมือนพ่อแม่พี่น้องเหมือนหมดไม่เคยคิดอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเลยคือคิดว่าคือพี่น้องกันลูกศิษย์ลูกหาด้วยกัน มันก็โดยสันดานไม่รู้นะผมก็ไม่รู้หลวงตาก็ไม่เคยสอนสั่งผมว่ามึงอยู่กับกูมึงต้องไม่กินเหล้ามึงต้องไม่ทำไอ้นี่ไม่ทำไอ้นั่นหลวงตาไม่เคยบอกไม่เคยสอน ก็ตั้งนั้นมาผมก็เปลี่ยนชีวิต จาก เคยสำเร็จเทเมาเคยกินเหล้า ถึงยันเช้าพระบิณฑบาตยังไม่เลิกกินเลย เผลอๆสั่งพระให้ซื้อเหล้าให้กินอีกไม่รู้ว่าบาปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ว่ากรรมเวรอะไรของผม เวลาผมไปวัดไปเล่นงานอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่มาผมก็หยุด ผมถือว่าหลวงตาชุบชีวิตให้ผม ถือว่า ผมไม่พูดเลยหรอก ก็ดูการกระทำต่อไปเพราะว่าเหตุการณ์ข้างหน้าไม่มีใครรู้ ก็จะทำให้ดีที่สุด จะทำจนกว่าจะอยู่กับหลวงตาจนกว่าหลวงตาจะบอกว่ามึงกับกูอยู่กันไม่ได้แล้วไอ้สี่มึงไปเลย ครับครับอย่างเงี้ย หลวงตาไปไหนผมก็จะไปด้วยบางทีก็อยู่ห่างบ้าง อยู่ใกล้บ้างเพราะลูกศิษย์ลูกหาเยอะ หลวงตาจะพูดตลอดเวลาเวลาเทศเราก็จะฟัง ให้ดูตัวเอง เคยตำหนิเขาเคยว่าเขา มึงก็อย่าไปยุ่งกับเขาอย่าไปเสือกกับเขาปล่อยเขาไปเพราะกรรมใครกรรมมัน คนเรานิสัยสันดานไม่เหมือนกันมันบ้าไม่เหมือนกันมึงก็เห็นใช่ไหม เราก็ฟังฟังแล้วก็เอามาปรับปรุงตัวเองอาจารย์ก็เป็นอย่างนี้แหละผมก็ดูอาจารย์ตลอด บางทีคนที่พูดธรรมะใน TikTok อย่างอาจารย์กล้วยไม่เคยมา พูดปรามาสหลวงตาที่ผมไม่ได้คนนี้ผมขอพูดระบายนิดนึง บางคนก็ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่า สอนธรรมะ แต่ผมว่าท่านที่พูดธรรมะผมว่าท่านไม่ได้เก่ง ท่านเก่งเฉพาะด่ากับพระ ถ้าว่าท่านอยากจะให้พระดีผมว่าท่านมาบวชดีกว่า บ้านเราจะได้มีพระดีๆแบบท่านไงที่ท่านคิด หลวงตาท่านก็เป็นแบบนี้ หลวงตาไม่เคยมีกฎมีเกณฑ์อยู่กันสี่ร้อยกว่าคนไม่เคยมีทะเลาะมันก็มีกระทบกระทั่งกันบ้างมนุษย์อะเนาะอย่าว่าแต่มนุษย์โลกเลยพระ มีศีลมีธรรมก็ยังมีการ เอ่อ ข้องกันบ้างอะไรเงี้ยมันก็ธรรมดาของมนุษย์โลกนะครับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวัดเนี่ย มันก็มีกิเลสด้วยกันทั้งนั้นแหละ แม้กระทั่งพระที่มาบวชก็มีกิเลส นะครับเราเข้ามาในวัดเพื่อจะสละกิเลสออกไป เพื่อจะขัดเกลาชีวิต ผมมาอยู่ที่วัดผมมาอยู่เพื่อขัดใจ ไม่ได้มาตามใจตัวเองขัดใจ จากคนไม่เคยตื่น ตีสามผมก็ตื่นตีสามครึ่ง ต้องตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าไปบิณฑบาตปฏิบัติพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ครับชงกาแฟให้หลวงตาบ้างชงกาแฟให้ครูบาอาจารย์บ้าง ถือรองทงถือรองเท้าครูบาอาจารย์บ้างไปบิณฑบาตตามไปแล้วก็ไปเป็นกระบอกเสียงให้กับพระพุทธศาสนา ไม่จำเป็นต้องวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ที่วัดเดียวหรอกครับทั่วประเทศทั่วโลกก็อยากให้ศาสนาพุทธของเราเนี่ย จำลงเอาไว้นะครับเหมือนที่หลวงตาพูดศาสนาคือใจคน นะครับทุกอย่างอันนี้ผมไม่ได้มาเทศแทนหลวงตานะเอาคำหลวงตามาพูดนั่นแหละ ผมก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะศิลปินอาจารย์ ตลกหลายๆคน ตายฟรีก็เยอะตอนนี้นอนติดเตียงหลายคนนะ พอหลงเพลิน เมื่อก่อนผมไม่เข้าใจคำว่าหลงเพลินนะ พอผมมาอยู่หลวงตาผมเข้าใจแล้วว่าเออชีวิตมนุษย์มันเพลินจริงๆ เพลินกับสิ่งที่มึงทำทุกวันเนี่ย ใช่ หลวงตาพูดแล้ววงการบันเทิงนี่บาปนะ เอาผมก็ถามหลวงตาผมจะบาปได้ไงผมเป็นตลกผมสร้างรอยยิ้มให้กับคนดูอ่ะมึงไม่บาปได้ไงมึงทำให้คนหลงใช่ ทำให้คนหลงมึงรักมึง อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ได้ถึงตกนรกหรอกแต่ก็บาปอะ ก็ถือว่า มีหลายคน เมื่อวานนี้ผม ผมอึ้งเลยนะ มีญาติธรรมสามคนเดินทางมาจาก กรุงเทพมั้ง ท่านมาที่วัดเนี่ยฮะเมื่อวานเมื่อคืนก่อนที่หลวงตาจะขึ้นไปข้างบนไปทำเอ่อ พิธีพิธีครับที่เอ่อหลวงปู่เยื้อน ก็มีโยมสามคนมานั่งรอหลวงตา บอกว่า ไม่รู้จะเข้าหาหลวงตาสินทรัพย์ได้หรือเปล่า ผมก็บอกว่า หลวงตาเป็นพระ รูปเดียวมั้งที่ที่ผมเห็นมาเนาะเป็นพระที่เข้าหาคนนะไม่ใช่คนเข้าหาหาหลวงตานะหลวงตาเป็นพระที่เข้าหาโยมนะ เขากราบหลวงตาเขาร้องไห้ เขาบอกเขาเคยเจอหลวงตาตอนเป็นฆราวาส หลวงตาไปช่วยคนที่โดนไฟไหม้แล้วแก๊สระเบิดอะไรเนี่ยหลวงตาเป็นฆราวาสที่ป้ายรถเมล์ หลวงตาก็นั่งนึกบอกเออใช่มีครั้งหนึ่งแถวบางยี่เรือผู้หญิงคนนี้ก็จำหลวงตาได้เขายังบอกว่าคนอะไรไม่รู้บ้าไปช่วยเขาตัวเองก็จะตาย จนหลวงตามาบวชแล้วก็มาดังใน TikTok เขาก็บอกอู้ใช่แล้วผู้ชายคนนี้แหละที่เป็นพระคนนี้แหละใช่ฉันจำได้เลยมากราบหลวงตาที่เนี่ยมาหาหลวงตารู้ว่าหลวงตาจะมาที่วัดหลวงปู่เยื้อนผมก็ปิตินะฮะก็ ก็เกิดปิติอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์กล้วยพูดมากว่าธรรมะผมไม่ค่อยเป็น ภาษาธรรมะผมเป็นแต่ภาษาตลก ผมก็ เอฟ ซี อาจารย์กล้วยนะท่านพูดได้ดีมากและอาจารย์เนี่ยท่านพูดแบบเกี่ยวกับอานาปานสติผมก็ดูท่านพูดอะไรเงี้ยระวังไฟช็อตนะพี่
ขอบคุณมากครับ